เฮ้ยนินจา
สวัสดีครับท่าน
อย่าล้มอีกนะเว้ย
ครับขอบคุณครับ
ท่านรอง แล้วสายไฟพวกนี้
ท่านผู้ว่าก็กำลังจะเดินตรวจเยี่ยมชุมชนครับ
ระวังนะเว้ยนินจาเดี๋ยวหัวทิ่มอีก
ขอบคุณครับท่าน
นี่หน้ามันใส่หมวกกันน็อกเพราะมันเดิน ล้มสวัสดีครับ ใครส่งน้ำอร่อยมากเนี่ย ค่อยๆค่อยๆจะเดินเร็วนินจา
ครับ
อะไร คือเขาห้าม ขี่นะแต่ว่าถือว่าเป็นเจ้าที่ อันนี้เราเป็นบทเจ้าที่
รับบท
โอ้แต่มันข้างหน้ามันหนักเว้ย สวัสดีครับ ระวังคนระวังคน ไปก่อนนะ
ท่านผู้ว่าไปแล้วครับ ท่านผู้ชม
ไอ้นินจามึงอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม
ครับท่าน
เฮ้ยต้องมาสาย
ท่านไปต่อไหนครับ
เดี๋ยววันนี้มีงานต่อต้องไป ที่ศาลา
ครับผม
ไปบ๊ายบายนินจาพอแล้วเดี๋ยวล้มขอบคุณนะ
สวัสดีครับท่าน เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณนะ